สุดยอดครับ
แพงด้วยเนี่ยโล
แป้งน้ำตาล
อร่อยจัด
ปลากระโดด มันจะมีตัวนะเนี่ย โดนแล้วว่าแล้วมีตัว จะว่าปล่อยตกนะครับแล้วก็ยกนะครับตกถึงพื้นแล้วก็ยกนะครับ ทุกคนเดียวเจ๋วเลยอย่างเงี้ย โอ้ย ได้เลยได้สายได้สายที่แอบดูเมื่อกี้ โอ้ตัวนี้ สุดยอด โอ้ย โอ้แปลกเบลอเลย สุดยอดครับ อ่ะแล้ว โดนแล้วผู้ชมโดน โดน น้ำแรงๆนี่ปลาอยู่หมดแล้วเนี่ย น้ำแรงมาก โดนแล้ว โดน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  โอ้ย นี่ครับ โดนนะครับ ประตู หน้าประตู อืม อ่า นี่ครับ เราก็จะปล่อยไปนะครับ แข็งแรงอยู่แข็งแรงอยู่ ไปแล้ว อือหือนี่น้ำแรงชิบหายเลย โอ้โดนผมโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว แค่ย่อนย่อนเฉยๆนะครับ โดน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  ใช่ที่ไม่ใช้ ตรงนี้ไม่ใช้ไม่ใช้ ดีด้วย ที่ย่อนลงไปเฉยๆนะครับย่อนให้มัน เงี้ยทะเละๆลงไปเงี้ยทะเละๆยกทะเลโอ้โหหลุด <laughs> โอ้โหหลุดไปเลย โอ้โห มัวโม มัวโมนะครับหลุดไปเลย ตัวอย่างครับ พอกันนู้นกระสูบน่าจะดีนะครับ ดูแล้วแต่ว่าเข้าไม่ได้ครับเสียดายมาก อืมอืมเอ้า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 โดนเฉย ปลาอะไร โอ้โห โอ้แปบเบลอเลย สุดยอดครับ นี่ แล้วเราก็เอามาเปิดได้นะครับ ทำจากขนนกนะครับเหยื่อตก แตบขนนก เรียบร้อยนะครับ ก็ดีซะด้วยโหเบลอเลยนะครับ เอาครับได้ตัวจนได้นะครับ โอเคครับ ปลาช่อนนอนอยู่หน้าจองนะ ช่อนนอนอยู่ตรงตะลิ่งเลย ดูที่มันจะกัดไหม เฮ้ยตามแต่ไม่กัดเว้ย เฮียมันรู้อ่ะ กัดแล้ว โดนแล้วผู้ชม โดน <laughs> โดนเอาแล้วครับนอนอยู่ตรงหน้านี่เลย <laughs> นี่ครับ นอนอยู่ตรงหน้านะครับ กับกบยาง นะครับ ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะ สีดำทองนะครับ ตัวนี้หอมไปหน่อยนะครับปล่อยไปตัวนี้ นะครับ หอม หอมมากเลยตัวนี้ไม่อ้วนนะครับ นี่ครับ ขอบคุณมากัดไอ้น้อง อึ๊บ อืมไม่โดนนะท่านผู้ชม โดนแล้ว กัดนู่นตรงซอกหิน จึ๊บ ตัวเล็กไปหน่อยนะ นี่ครับ ใช้ได้ ปล่อยไป ตัวแรกก็พอมครับตัวนี้ก็เล็ก ถ้าตัวแรกตัวดีนะแจ๋วเลย เอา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  เอาเอาติดหินติดหินติดหิน ติดหินติดหิน ไป ไปดิจี๊ด เอ้าโดนเฉยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยโดนแล้วงงๆนะครับผู้ชม อุ้ยปรากฏ อืม อืมท่านผู้ชม นี่ครับ กด ตัวทีตัวสวยเลยนะเนี่ย อือหือได้สักสิบตัวนะมึง แกงกันมะขามอร่อยเหาะจะบอกใครเลย โอเคครับตัวนี้ปล่อยไปก็แล้วกันนะ อยากจะได้ไปกินเหมือนกันแหละแต่ว่าตัวเดียวไม่พอกินหรอกนะ นี่นะ กดขังตัวนี้น่าจะไข่นะครับ นี่ฮะ อวัยวะเพศนูนนะครับนูนแดง ตัวนี้ไข่แน่นอนนะครับ ตัวนี้ปล่อยไปนะได้พ่อพันธุ์ต่ออีก อ้าวโดนโดนโดนผู้ชมโดนแล้ว เฮ้ยโดนแล้ววะ เฮ้ยโดนแล้ว ไม้เดียวเลย ผมเป็นคนอีกแล้ว เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีก เฮ้ย โอ้โหตัวนี้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีก โอ้โหตัวนี้ สุดยอด โอ้โหตัวนี้บะฮึบ บะฮึบเลย โอ้โห ตัวนี้เก็บครับผมเก็บตัวใหญ่ ตัวนี้ก็ไข่อีกนะเนี่ย ยอดเลยครับ กดเหลือง มาเอฟเลย โอเคครับตัวนี้เก็บครับโอเค โดนแล้วชมโดนแล้ว โดนแล้วครับ สูบ โอ้วิ่งดีว่ะ อึ๊บ นี่ อ้าว ไปแล้ว <laughs> ปล่อยแบบออโต้นะครับคุณผู้ชม <laughs> นี่ก็น่ามีปลากดเหมือนกันนะครับ ปลากดอยู่หน้าดินปล่อยแม่งถึงพื้นเลย แล้วก็เจอขึ้นครับ ปล่อยตกพื้นแล้วก็เจอ เฮ้ย เฮ้ยใช่วะ โอ้ใช่อยู่เว้ย นึกว่าไม่ใช่นะครับ แต่ว่าปล่อยตกนะครับแล้วก็ยกนะครับตกถึงพื้นแล้วก็ยกนะครับ โอ้ปรากฏอีกแล้วเจ็บเลยอย่างเงี้ย โอ้ยได้อีกเลยได้สายได้สาย อืม แจ๋วเลยครับได้อีกแล้วได้คู่อย่างนี้ได้คู่ นะครับ ตัวสวยเลย นะครับจังหวะเจอนะครับ ปล่อยเหยื่อเจอขึ้นแล้วก็ปล่อยให้มันทัดๆๆลงนะครับก็จืดนะครับเหมือนเหมือนปลามันเล่นกระแสน้ำนะครับ โอเคครับใช้ได้ผล อืมแจ๋ว ปลา ปลากระโดด มันจะมีตัวนะเนี่ย โดนแล้วผมว่าแล้วมีตัว บอกแล้วโดนแล้ว โอ้ยไอ้เหี้ยเบ็ดพัน โดน ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ผมว่าแล้วมีตัวเพราะเมื่อกี้มีลูกปลากระโดดออกมานะครับ มันต้องมีตัวแน่นอนนะครับสังเกตจากลูกปลาได้เลยนะครับ อุ้ย ตัวดี สวย เรียกก่อนเรียกก่อนขายมันแข็งนะครับไม่อยากอัดนะครับ เฮ้ยอย่าให้เข้าไป ขายแล้วเข้าไปเยอะ ถ้าเข้าไปเนี่ยมันแรงกดมันเยอะนะครับเบ็ดมันจะง้างได้นะ เฮ้ยเอามาเอามาเอามาดีมาก ดีมาก ดีมากดีมากโอ้ตัวนี้ อมมิด ไม่หลุดแน่นอนตอนนี้ โอ้ย ไม่หลุดที่อะไรล่ะ ไม่หลุดที่อะไรไปเลย เป็นโลเลยตัวเมื่อกี้นี่อืม ก็เซ็งเลย